แล้วอยู่ไหนพ่อ
พี่ไปอยู่หลังพี่เด้อ
ข้างในก่อน มันอยู่ข้างในใช่ไหม โอเคเดี๋ยว
ไปอยู่ข้างบนเด้อ แม่ใหม่ใหม่เข้ากัน
เอานี่ไง เอาไปเดี๋ยวไปจะมีอะไรไหมมีไม้ไหมผม
มีตะเล็งอ่ะ
ยืนยันว่าเป็นงูเห่าใช่ไหม ไม่ยืนยันนะ ไม่ครับมันมีสองอย่างที่เขาชอบมาคืองูสาทางมะพร้าวอ่ะพอ เดี๋ยว จะเอ๋ อีสายละพอออกมาที่ละ ให้พ่ออยู่แล้วกันเดี๋ยวผมขอ มองตัวก่อน พ่อเดี๋ยว ขออนุญาตครับ
ไปเคาะเครื่องหมอ
พอไว้นะ อาจารย์ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  มันงอไม่มันเก่งมากมันงอหัวได้ หัวมันเขียบเนี่ย
งูกับปลาเลย
งูอะไรเด็ด อันตรายนะ
กัดคนอันตรายได้อย่างงู
นี่ครับ คือเขาดูครับดู
งูหัวเลย
เขาขนาดเราจับตรงนี้ถ้าเขาจับแบบนี้มันงอได้
แมน
ขอถุงปุ๋ยนะครับ
เอาขวดก็ได้มั้ง
ขวดโค้
นี่ไงขวดนี่
เป็นงูกับปลา
นี่ขวดนี่
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
ไม่กลัวเลย
ยัง
ไม่กลัวเลย เอาว่าเอาไปไหนบ่
ไม่มีฝาว่ะ
ปล่อยไหนบ่
เนี่ยทำตรงงูอะไรครับเนี่ย บอกตรงว่าเขาที่ผมจับนี้คือเขาสามารถงอ หัวเพื่อจะมากัดเราได้นะ
ขวดน้ำเปล่าไหมครับ
กัดอะไรงูไอ้ไปหาแล้วมัน
นี่ฮะนี่คือเขี้ยวนะครับ
แล้วทำให้ง่วงเลย
อันนี้คือห้ามลอกเลียนแบบนะครับ
แต่ก่อนมันที่มีเลย
ขาไป เข้าหัวเขาหยาบเลยพี่จานเดี๋ยวมันเข้าหยาบมันตวัดไหม
ไม่ตวัดหรอก
ไม่
พี่เอาหัวลง เอาหัวหักลง
มันกลัวมันตวัดไหม เดี๋ยวไม่นี่มันเฮ้ยตายเอ้ย เอาจ้ามาต่อไปเลย เข้าไปเร็วเข้าไปเร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้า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  เข้าเร็วเข้าเออเอาลงเอาลงลง เข้าเร็ว เร็วเร็วมายืดมายืดมายืด เดี๋ยวจะเอาไปปล่อยเร็ว เอาเนี่ยกินนมไหมไปเขากินนมลูกกินนมเร็วเร็วกินนมกินนมกินนม
นี่ไงมันก็เลยงง
เลยครับ เดี๋ยว
เอาหัวมันเอานั่นเล็กหนีมองหันเล็ก หนีมองหัน เออเล็กหนีมองข้อมาเออ รัดเนี่ย เหยียบลึกเหยียบ
เอาหางเข้าเลยพี่มันไม่เข้าเออ
เ
เข้าไป
ออ
เออ
ไปไล่ไล่ไป ไป
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
ไปไป
โอ้ยเหี้ย้
เฮ้ยโอ ย เอ็น
หัวเยี่ยหัวไป
เอาเร็ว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 เข้าเร็ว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 
โอ้มัน
เข้าก็เข้าไป
งอหัวขึ้นเร็วแฮง
เร็วเร็วไงมันเร็วก็บอกแล้วไม่งั้นมันจะกัดเราเข้าแต่ไหน
เหยียบมาอีกเหยียบมาอีก
พอพอ
เออเอาไว้
ไปเร็ว เข้าไปเออเข้าไป
มันเอาหัวขึ้นแล้วนะ
นั่นว่า กูยักกูยักเฮ้ย
เฮ้เฮ้ยเนาะ
โอ้
พี่อันนี้เลยพี่จับ
มันค่ายอดีตแล้วดิ
มันขย้อนเลย
อืม
มันออกมันนั่นใช่มัน
กูอยากเพื่อน
พี่จับหัวมันแล้วก็หางลงดีกว่ามั้ย
ไม่จานเอาตรงนะฉกแน่นอน100% อ่ะ บอกได้ จานเอาขามาขามาให้ผมขามาเร็วเอาขาเร็ว
มา
เคาะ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 
ไป เอาเนี่ยครับของเก่าเด้อ